สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่นะครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จมาถ่ายให้ชมนะครับ สวยดี คือบางครั้งเนี่ยนะครับ ผมก็พูดตรงๆเนาะในการดูพระบางทีก็มันก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ทางเนาะ คือเอ่อ บางท่านอาจจะชอบบางท่านอาจจะไม่ชอบมันเรื่องปกตินะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนตัวก็ดูว่าสวยดีแหละนะครับ ส่วนตัวก็ดูว่าสวยดี ถ้าอย่างนี้ก็ตีลงทางพวกโซนบางขุนพรหมนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ พระสวยนะ พระพระพระไม่ได้ขี้เหร่นะครับ พระสวยดีนะ เห็นเนื้อไหมครับ เนื้อพระเขาโอเคเลยนะนะครับ เนื้อผ้าโอเคเลย ดูแล้วแบบนุ่มดีอะนะครับ พวกพวกก้อนๆพวกนี้ก็จะเป็นพวกมวลสารมวลสารเก่านะครับ เอามาเป็น ส่วนผสมนะครับเนาะเอามวลสารเก่าที่ชำรุดแตกหักเอามาบดละเอียดแล้วก็มาเป็นผสมลงไปนะครับมาผสมลงไปด้วยนะครับ เพิ่มพุทธคุณขึ้นมานะครับ แต่หลักๆแล้วเขาก็ใช้ผงเก่าเอามาสร้างกันเยอะนะครับ พระนะครับ เพราะว่าท่านก็สร้างเอาไว้เยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เอาพระที่ชำรุดแตกหักอะไรประมาณนี้แหละเอามานะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ตีลงทางพวกโซนมหุมพรมนะครับ ถ้าถามว่าปีอะไรเขาก็ตีกันทางไหนนะโซนเนื้ออย่างนี้ก็ปีศูนย์เก้าป่ะนะครับเนาะก็น่าจะต้องตีลงทางปีทางนั้นเราไป ผมก็เข้าใจว่างั้นแหละ แต่แม่ก็ไม่รู้ว่ายังไงดีนะครับ แต่ก็ในส่วนตัวชอบนะครับ ชอบโซนเนื้อเขาโซนเนื้อเขาดูมันดีนะครับ เส้นซุ้มนะครับ พวกเส้นซุ้ม พวกพิมพ์พระนะครับ เนื้อพระ แล้วก็พวกธรรมชาติความเก่านะครับ พระสมเด็จนี่เป็นอะไรที่ ถ้าถามผมอะนะ ผมว่าเป็นพระที่มีหลุดเสมอนะ แล้วแต่มุมแล้วแต่มองนะครับ แล้วแต่ช่องทางดีกว่านะครับ บางคนก็เปิดได้แพง บางคนก็ขายได้ถูกนะครับ ขณะบางทีพระองค์เดียวกันต่างคนต่างขายก็ยังชื่อเสียงก็ยังต่างกันนะครับ ราคาก็เถิบต่างกันนะครับ ฉะนั้นในการเล่นพระเนี่ยนะครับ ส่วนตัวก็เอาที่คิดว่าชอบ เอาที่คิดว่าใช่นะครับ ถ้าเราไม่มีกำลังไปซื้อกับเซียนใหญ่ๆ ก็อาจจะต้องใช้ ฝีมือตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรามีกำลังซื้อเรามีคนดูให้แล้วก็ไม่ใช่ปัญหา นะครับ ฉะนั้นเอาที่สบายใจนะครับในการเล่นพระ องค์นี้สวยดีนะครับพวกมวลสารอะไรหลายๆอย่างนะครับที่ตำไม่ละเอียดอะไรประมาณนี้โอ้ไม่ใช่ดิไม่ใช่ตำไม่ละเอียดตำไม่ละเอียดนั้น เป็นของโซนวัดระฆังเนาะ <laughs> ถ้าอย่างนี้ก็เป็นพวกโซนบางขุนพรหมก็ เป็นพวกมวลสารที่ชำรุดแตกหักแล้วเขาเอามาโรยเอามา เป็น ผสมลงไปประมาณนั้นนะครับ บางทีก็สับสนบ้างอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ